เรื่องที่คนมักเข้าใจผิดเกี่ยวกับพรีไบโอสำหรับวันนี้แอนจะมาทำคลิปตอบคำถามนี้เลยค่ะพรีไบโอนะคะก็คือเป็นสินค้าที่มีคนเข้าใจผิดเยอะมากที่สุดตั้งแต่แอนขาย Bota P มาเลยนะคะ คือเรื่องที่คนมาเข้าใจผิดนั่นก็คือเข้าใจว่ากินพรีไบโอแล้วจะช่วยทำให้ขับถ่าย คือกินไปปุ๊บต้องขับถ่ายทันทีในตอนเช้า คือมีคน จำนวนมากที่เข้าใจว่ากินพรีไบโอไปแล้วจะถ่ายเลย อันเนี้ยคือเป็นประเด็นที่คือแบบว่าถูก complain ถูกเข้าใจผิดเยอะมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยอยากใช้พื้นที่คลิปนี้นะคะ มาช่วยอธิบายให้ทุกคนฟังว่าเรากินพรีไบโอไปแล้วอะคือน้องเข้ามาช่วยอะไรกับเรื่องของสุขภาพเรื่องของหุ่นเราได้บ้างนะคะแอนก็เลยอยากจะมาใช้คลิปนี้นะคะ ในการอธิบายทำให้ทุกคนนะคะ เข้าใจเกี่ยวกับเจ้าตัวพรีไบโอค่ะ ให้เข้าใจน้องมากขึ้นนั่นเองค่ะ ก็คือพรีไบโอนะคะ เขาเป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีที่อยู่ในลำไส้นะคะ ซึ่งเจ้าตัวจุลินทรีย์ที่ดีนะคะ หรือที่เราเรียกว่าโปรไบโอติก คือเขามีประโยชน์ในเรื่องขับถ่ายไหมมีนะคะ แต่ว่าแอนบอกได้เลยว่าเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบ basic มากๆ คือคำว่าเรื่องขับถ่ายไม่ได้กินปุ๊บแล้วทำให้ถ่ายเลยนะคะทุกคน แต่กินไปปุ๊บเขาจะทำให้เป็นการเหมือนเป็นการปรับระบบลำไส้ของเรา ทำให้การขับถ่ายของเราดีขึ้น จากประสบการณ์แล้วกัน จากคนที่มีปัญหาว่า 2-3 วันขับถ่ายทีนึง แต่หลังจากที่มากินพรีไบโอเนี่ยแอนรู้สึกว่าช่วง 3 เดือนแรกจะเป็นช่วงที่ปรับลำไส้เนี่ยค่อนข้างเยอะมาก ช่วงแรกนะคะที่ทานไปอ่ะแอนรู้สึกว่ากินปุ๊บไม่ได้ขับถ่ายแบบวันต่อวันเลยนะทุกคน แต่มันจะไปช่วยในเรื่องของการหนึ่งเลยคือขับลมออกแบบตั้งแต่ 15 นาทีแรกที่เราทานเข้าไปเลยนะ ก็คือมันจะช่วยขับลมออกจากท้องอะค่ะได้เยอะมากๆ เสร็จแล้วทีนี้หลังจากที่เรากินเข้าไปนะคะ ต่อเป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่อง ถึงเราจะขับถ่าย 3 วันเหมือนเดิม แต่ว่าอุจจาระของเราอะค่ะ มันจะนิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่เราจะสังเกตได้ แล้วก็หลังจากทานไปต่อเนื่องนะคะ เดือนที่ 2 เดือนที่ 3 แล้วค่ะ ถึงจะเป็นคนที่ขับถ่ายดีขึ้น ก็คือเข้าห้องน้ำเกือบทุกวัน ถึงแม้ว่าอาหารที่เราทานเนี่ยอาจจะไม่ได้มีไฟเบอร์เยอะมาก อันนี้คือสิ่งที่แอนสังเกตได้นะคะ แต่สรรพคุณของน้อง พรีไบโอ นะคะ ไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องของการขับถ่ายเท่านั้น เพราะว่าถ้าเราต้องจ่ายเงินถึง 790 บาท เพื่อทำให้เราขับถ่ายเนี่ย แอนรู้สึกว่ามันเป็นการลงทุนที่มันลงทุนที่แบบเยอะมากๆ เราไปกินไฟเบอร์ หรือเรากินผักเยอะขึ้น อันนั้นมันน่าจะเห็นผล อันนั้นน่าจะเห็นผลแบบได้เร็วกว่านะคะ แต่มีประโยชน์อีก2อย่างหลักๆนะคะ ที่ พรีไบโอ เนี่ยช่วยชีวิตเราได้เยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นผลระยะยาวนะคะ ที่ทำให้ชีวิตหรือว่าคุณภาพชีวิตเราดีขึ้นได้แน่นอน เรื่องแรกนั่นก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันค่ะ เพราะว่าเมื่อเราทานอาหารของ พรีไบโอ นี่เป็นอาหารของจุลินทรีย์ที่ดีเนาะ ไอ้จุลินทรีย์พวกนี้ค่ะ เขาจะเป็นเหมือนด่านแรกที่เจอกับพวกเชื้อโรค ทีเนี้ยพอเราทานพรีไบโอค่ะ เป็นระยะเวลาที่ต่อเนื่องหลักเดือนขึ้นไปนะคะ เราจะสังเกตว่าเราไม่ค่อยป่วยง่ายเหมือนเดิม เราไม่ค่อยป่วยง่ายเหมือนเดิม หรือถ้าป่วยก็ไม่ค่อยรุนแรงเท่าเดิม แล้วก็ เราจะเป็นหลังๆคนอื่นจะไม่ค่อยติดง่าย อันนี้คือสิ่งที่แอนสังเกตได้จากการที่เราทานพรีไบโอมาต่อเนื่อง แล้วก็อย่างที่สองนะคะ ที่ เป็นผลลัพธ์เกี่ยวกับเรื่องหุ่นละกัน นั่นก็คือเรื่องของการที่เจ้าตัวจุลินเมื่อเรามีจุลินทรีย์ที่ดีอยู่ในร่างกายเนี่ยค่ะจำนวนที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะจุลินทรีย์ที่ดีตรงนี้เขาไปช่วยในเรื่องของการกินน้ำตาล แล้วก็ดักไขมันในมื้ออาหารที่มันไม่ดีต่อสุขภาพของเราอะค่ะ ไม่ให้สะสม ดังนั้นในคนที่ต้องการลดหุ่น ในคนที่ต้องการ เรื่องสุขภาพ อันนี้คือช่วยเต็มๆ แล้วมันก็เป็นผลระยะยาว แต่ถามว่าแล้วทำไมจะต้องกินต่อเนื่องล่ะ เพราะจุลินทรีย์พวกนี้นะคะ มีการถูกทำลายหรือว่าตายทุกวัน เวลาเราเครียด เวลาที่เราป่วย จุลินทรีย์พวกนี้มันก็มีการลดจำนวนลง ดังนั้นมันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมจะต้องกินพรีไบโอเนี่ยค่ะ ในทุกๆวันแล้วก็ต้องกินต่อเนื่อง เพราะมันมีสาเหตุแล้วก็ มันมีสาเหตุจากตรงนี้นี่เอง สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับพวกน้ำตาลหรือว่าไขมันเนี่ยค่ะ
พรีไบโอถือเป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ในการดูแลทั้งเรื่องหุ่นและเรื่องสุขภาพในระยะยาวมากๆค่ะ ดังนั้นสำหรับใครที่ยังเข้าใจผิดอยู่ พอมาฟังคลิปนี้ของแอนจะเกิดความเข้าใจแล้วก็กระจ่างมากขึ้นค่ะ แต่ว่าถ้ายังสงสัยนะคะ อยากสอบถามเพิ่มเติม หรือว่าอยากสั่งซื้อสินค้าค่ะ ก็สามารถคลิกมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ โดยแอนจะทิ้งลิงก์ไว้ทั้งหมด 4 ช่องทางด้วยกันค่ะ นั่นก็คือเพจ Bota P เคล็ดลับฉบับแม่ลูก2 Line หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร 0807313949 หรือว่าจะเป็นช่องทางที่ 4 ที่แอนเพิ่มเข้ามานะคะ นั่นก็คือเป็นหน้าเว็บไซต์ที่เราสามารถคลิกเข้าไปดูโปรโมชั่น หรือว่าแม้กระทั่งการสั่งซื้อได้ด้วยตัวเองก็คือผ่านหน้าเว็บไซต์นี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้แอนต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ